สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Team Training Podcast นะครับเล่าสู่กันฟังในทุกๆเรื่องรอบตัวของคุณครับวันนี้ครับดำเนินมาถึงใน EP ที่ 19 นะครับอยู่กับผมเอวัชรินทร์
และผมเช่นเคยครับนำสาทัศน์ครับ
ครับวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงศัพท์หนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนตอนนี้ได้ยิน
อืม
และ เริ่มที่จะคุ้นหูแล้วนั่นก็คือ
อืม
New Normal
ใช่ครับเอ๊ะเขาผมได้ยินหลายๆคนพูดนะครับว่าเดี๋ยวเราก็จะเป็นแบบ
ครับ
new normal นี่แหละนะครับมันการพฤติกรรมบางอย่างก็จะเดี๋ยวจะกลายเป็น new normal อ่า
ครับ คือ New Normal เนี่ยสมมติจะพูดถึงให้มันย่อยง่ายสุดก็คือว่ามันจะเป็นการกระทำแบบใหม่ๆนะครับแต่ทำให้มันเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม
นะครับผมยกตัวอย่างแบบง่ายๆตอนนี้คือเราเกิดในช่วงที่เราต้องมีการกักตัว
ครับ
นะครับแน่นอนสมมุติถ้ามันหายจากช่วงโควิดไปแล้วนะครับแน่นอนเขาบอกว่ามันจะเกิดพฤติกรรมใหม่ๆแต่ก็คือว่าเราจะทำแบบเดิมๆเช่น
ครับ อืม
นะครับ1เราจะใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
อืมอืมอืมอันนี้สนใจนี่น่าสนใจ
ใช่เลยสัตว์
ผมไปตลาดแล้วผมเป็นคนเดียววันนั้นลืมจริงๆทุกคนหันมามองเลยครับ <laughs>
ถูกต้องครับเราใส่หน้ากากอนามัย เดิมๆทั้งที่ก่อนหน้านั้นน่ะเรารู้สึกอึดอัดมากกับการใส่หน้ากากอนามัยเราแบบเราไม่ชอบเราหายใจไม่สะดวกแต่เชื่อเถอะครับว่า
ครับ
New Normal เนี่ย เขาบอกว่า หลังจบโควิดคนจะใส่หน้ากากอนามัยเป็นชีวิตประจำวันเป็นเรื่องปกติ
จะกลายเป็นเรื่องปกติไปอ่า
หรือนะครับเขาบอกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราไป เข้าคิวต่อแถวอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับครับ
เราจะมีการเว้นระยะห่างโดยอัตโนมัติจะไม่มีการแบบตัวชนกันตัวติดกันแล้ว
อาไม่มีทางครับควรจะเว้นไว้ถึงแม้จะไม่มีจุดอยู่ตรงพื้นเราก็จะห่างโดยอัตโนมัติ
ใช่ ใช่หรือ
อย่างนี้จะมีคนมาแทรกไหมเนี่ย
โว้ผมว่ามันไม่มีใครอยากจะแทรกนะครับนะครับ
<laughs> ไม่มีใครกล้าแทรกโอเค
หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ New Normal ที่เขาบอกว่ามันจะอาจจะเกิดจะเกิดขึ้นก็คืออย่างเช่นพอคนเขากักตัวมากขึ้น
ครับ
ความอยากที่จะไป ห้างสรรพสินค้าไปเดินตากแอร์
เออเออเออ เออ
ไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าไป ซื้อของต่างๆเนี่ย
ครับ
มันจะน้อยลง
จะลดลงจะลดลงไปฮะ
นะครับคือมันจะน้อยลงมันจะลดลงเพราะว่าคือคนเคยชินกับการ
ช้อปปิ้งออนไลน์
ช้อปปิ้งออนไลน์ทุกอย่างหมดแล้วนะครับเขาบอกว่า
อาแล้วราคาด้วยใช่ไหมครับอา
ใช่เขาบอกว่า New Normal เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ สิ่งที่เกิดใหม่ๆแต่คนจะทำเหมือนปกติ นะครับทีเนี้ยมันจะมีคำกล่าวที่บอกว่าเฮ้ยในเมื่อพอมันมี New Normal ต่างๆทุกอย่างมันมาหมดแล้วเนี่ย มันมีหลายคนนะครับเขาเริ่มตั้งคำถามครับคุณนำ
ครับว่าไงครับ
มันจะเกิดขึ้นได้จริงเหรอ
อ๋อหมายถึงว่าไอ้พฤติกรรมที่จะเปลี่ยนไปอย่างนั้นน่ะ
ใช่พฤติกรรมอย่างเช่นคนใส่หน้ากากอนามัย
อืมๆๆๆ
คนไปต่อแถวกันหรือไอ้ล่าสุดที่ผมเห็นนะก็คือว่า
ครับ
ออกกฎมาว่าร้านชาบูเปิดได้แต่ต้องนั่งกินคนเดียว
เฮ้ย <chuckles> เดี๋ยวนะ <chuckles> เอ้าไม่ใช่นะ <laughs>
โคตรอินดี้เลยกับหมูกระทะนะครับ นั่นแหละประเด็นก็คือว่ามันจะเป็นไปได้จริงๆหรือนะครับคือมีคนเริ่มถามคำถามนะครับบอกประมาณว่าเฮ้ยถ้ามันมีไอ้
เออ
new normal ขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะเกิดได้จริงหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่เอ้ยมันคือเราจะอยู่แบบโดดเดี่ยวแบบsocial
นะ
distance ตลอดเวลาอย่างนั้นเนี่ยมันทำได้เหรอฮะเออ
ใช่คุณนางพูดถูกคำหนึ่งก็คือว่าเราอยู่ยังโดดเดี่ยวได้จริงหรือเปล่าอย่าลืมนะครับว่ามนุษย์เนี่ยมันเป็นสัตว์สังคม
อืมใช่ใช่ใช่
มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคม
ครับ
และสัตว์สังคมคืออะไร
ครับ
ง่ายมาก ก็คือ ต้องมีเพื่อน
อ่า
ต้องมีเพื่อนต้องมีสังคม
ครับ
ต้องมีการพบปะต้องมีการพูดคุย
อืม การติดต่อสื่อสารนะฮะการไปมาหาสู่นะฮะแล้วก็คือการสังสรรค์นะครับการพูดคุยกันในบรรดาหมู่ญาติแล้วก็มิตรสหาย
ใช่ ใช่
อ่า
ทีนี้ผมจะแยกย่อยอีกนิดนึงแล้วกันนะครับเขาบอกว่าอ่ะโอเคอย่างเช่นประเด็นแรกก็คือที่บอกว่าเฮ้ย
ครับ
การใส่หน้ากากอนามัยมันจะกลายเป็นชีวิตประจำวันจริงหรือเปล่า
ครับ ครับอืม
นะครับผมยกตัวอย่างก็คือว่าโอเคช่วงนี้คงตอบได้ว่ามันจริงแต่หลังจากนั้นน่ะมันมีบทวิเคราะห์หนึ่งครับน่าสนใจมากนะครับจากหลายหลายต่อหลายเพจเขาบอกประมาณว่าถ้าให้สังเกตดีๆคนไทยในปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับครับ อืม
นะครับใส่หน้ากากอนามัยกันก็จริงใส่หน้ากากผ้าหน้ากาก
อืม
กรองอะไรพวกนี้กันก็จริงแต่
ครับ
ล่าสุดครับยังเพิ่งมีข่าวบอกว่าไปเดินตลาดนัดแล้วไม่มีคนใส่หน้ากากอนามัย
อืม
ทุกอย่างเริ่มจะเหมือนเดิม
อ๋อเริ่มคลายลงคลายลงอ่า
ดังนั้นคือว่าตัว New Normal เนี่ย
เออ
เป็นคำถามที่คิดว่าเฮ้ยกับหน้ากากอนามัยคนไทยลืมง่ายจะเกิดจริงหรือเปล่า
คนไทยลืมง่ายครับคนไทยลืมง่าย
นะครับ
<laughs> ครับ
นะครับ
เออนี่ก็น่าสนใจ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของ นะครับในเรื่องของที่มีคนบอกว่าที่เพิ่งออกข่าวมาว่าจะมีการ เปิดห้างสรรพสินค้าแต่ร้านอาหารเนี่ยให้นั่ง
วันที่สามวันที่สาม
ใช่ให้นั่งได้คนละโต๊ะ
<chuckles> เออใช่ <chuckles>
นั่งได้คนละโต๊ะ เพราะว่าคือก็จะเป็นการจัดระเบียบทุกอย่างใหม่หมดคำถามที่เริ่มมาแล้วครับก็คือว่ามนุษย์เรา
เออ
คนไทยเราจะสามารถรับแบบนั้นได้จริงหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกนะครับว่า New Normal เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยนะครับเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยแต่อย่าลืมนะครับว่าที่ผมบอกตอนแรกคือว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม
เออใช่ ใช่ เออ ครับ
คำถามก็คือว่ามันจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่า
เออแล้วเวลาพวกว่าเอ้ยถ้าเกิดรับแบบใหญ่ๆกินกันเยอะๆมันสนุกนะอย่างคุณไปกิน MK อ่ะเอาง่ายๆ
โอ้โหกินคนเดียวไม่หนุกอ่ะ
<chuckles> คุณไปนั่งกิน
เอาจริงๆ
จ่องๆนะแล้ว
ใช่ กินคนเดียวไม่หนุกอ่ะ
ต้องพาครอบครัวไปด้วยอ่ะเออ
หรืออย่างกินหมูกระทะผมบอกได้เลยว่าความสนุกของมันน่ะไม่ใช่ความอร่อยแต่มันเป็นการแย่งกันกิน
เออ ใช่ เออมันการแย่งกินนะมันจะรสชาติ
ถูก
นะครับโอ้โหมันจะ enjoy
ดังนั้นก็คือว่าคำถามมันเริ่มมาแล้วครับว่า New Normal เนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่อันนี้น่าสนใจ
นะครับผมฝากคิดอีกหนึ่งประเด็นก็คือประเด็นในเรื่องของอาหารร้านอาหารแล้วก็
เออ
ห้างสรรพสินค้า
ครับ
และมันมีคำกล่าวที่เขาบอกประมาณว่าเฮ้ยบางบริษัทนะครับเขาเตรียมรับมือกับ New Normal ก็คือว่าคนเนี่ยถูกกักตัวมากขึ้นคนสั่งทางออนไลน์
อ่าใช่ใช่ใช่
คนสั่งทางออนไลน์ทุกอย่างมากขึ้นบริษัทต่างๆต้องมีการเตรียมพนักงานที่ในเรื่องของจัดส่งสินค้าออนไลน์พนักงาน Grab พนักงานทุกอย่าง
อืม ครับ
ต้องโดดเข้าสู่ออนไลน์คำถามหนึ่งคำถามที่น่าสนใจครับก็คือว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดจริงหรือเปล่า
ครับ ครับ เอออันนี้น่าสนใจ
แล้วบริษัทที่มัน แล้วบริษัทที่เขามีการเตรียมพนักงานออนไลน์ไว้เนี่ย
ครับ
มันจะเป็น demand จริงหรือ demand ปลอม
อาใช่ครับน่าสนใจมากๆเลยนะฮะคือผมดูแล้วเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะครับการที่เป็นเราเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้เรากำลังเจอปัญหาของไวรัสระบาดถูกต้องไหมครับการแล้วเราจะต้องรีบปรับตัวกันเกินแบบเฮ้ยเราคิดว่าอ๋อเดี๋ยวลูกค้าจะต้องแบบอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยถ้าเรารีบปรับตัวกันเกินไปหน่อยนะฮะอย่างเช่นเอาผมยกตัวอย่างนะครับอย่างร้านเนี่ย1ร้านเนี่ยนะครับแล้วต้องมีพื้นที่ระยะห่างกันเมื่อก่อนคุณมี10โต๊ะ
อืม ใช่ อืม
ใช่ไหมฮะแล้วคุณรีบปรับตัวคือเอาโต๊ะออกหมดเลย
เอาตัวออกหมดเลย
<laughs> แล้วเหลือ3โต๊ะนะฮะคำถามต่อมาคือเอาแล้วต้นทุนของคุณแล้วก็รายได้ของคุณก็ลดลงไปจาก10โต๊ะเหลือ3โต๊ะนะ
<laughs> ใช่
คุณจะไปเพิ่มเงินในโต๊ะนั้นพิเศษได้ไหมก็ไม่ได้ถูกไหมฮะ
ไม่ได้อา
แล้วสุดท้ายแล้วเอ้ยแล้วคุณจะจ่ายไหวเหรอ
อืม
ใช่ไหมฮะตรงนี้เองเนี่ยแทนที่เราจะมานั่งพิจารณาเนี่ยเราลองผลักรับผลักสู้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่อยเป็นค่อยไป
ดีกว่าในมุมผมนะฮะแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าก็คือว่า
ใช่
โอเคเดี๋ยว New Normal จะมาหรือไม่มาไม่รู้ที่คุณเอพูดอะแต่สิ่งที่ต้องเตรียมตัวก็คือว่าเราจะทำยังไงให้ลูกค้าเชื่อใจเราแล้วกลับมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้
ถูก อันนั้นน่ะ
อันนี้น่าสนใจ
อันนั้นน่ะคือสิ่งที่สำคัญเลยครับ
ฮะนะฮะอย่างเช่นพนักงานตัดผมเดี๋ยวเขาจะเปิดกันแล้วเร็วๆเนี่ย
อืม ใช่
ครับร้านตัดผมคุณเอว่าไงทำยังไงให้ลูกค้าเชื่อใจ
แล้วผมนะแน่นอนว่ามันก็ต้องมีในส่วนของการ hygiene เพิ่มขึ้นมาด้วย
อ่าใช่ไหมครับหมายถึงว่าเขาต้องโชว์ว่าโอเค กรรไกรนะฮะไอ้ผ้าคลุมตัวเราทุกอย่างเนี่ย hygiene หมดแล้ว
อืม
นะครับมีเป็นเซตเซตเซตสำหรับลูกค้าแต่ละคน
ครับ
เฮ้ยผมว่าถึงแม้ว่าเราจะกังวลเรื่อง New Normal ไม่ใช่เอาโต๊ะตัดผมออกไปหมดเลยนะฮะแต่เราลองพิจารณาเราลองมาเปลี่ยนเรื่องพวกนี้ดูที่ยังไงก็ต้องให้บริการลูกค้าอยู่แล้ว
เออไม่ใช่อะ อืม อาใช่
แล้วทำให้ลูกค้าคนใดคนหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกประทับใจและเขารู้สึกว่าเขากล้ากลับไปใช้บริการคุณอะ
ใช่ครับ อืม
เรื่องนี้ค่อนข้างน่าคิดกว่า
ผมมองว่าเรื่องนี้สำคัญเลยดังนั้นก็คือว่าตัว New Normal เนี่ยอย่างตัวร้านอาหาร มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ไม่มีใครรู้แต่บางบริษัทเนี่ยนะครับที่เขามีการ
อืมอืมอืม
จ้างพนักงานเพิ่มมากขึ้น
ครับ
หลายคนก็อดเป็นห่วงไม่ได้บอกประมาณว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็น demand แค่ใน timing นี้
ชั่วคราว อ่าชั่วคราวชั่วคราว
เป็นไปได้ครับว่าอาจจะไม่มีตรงนี้เกิดขึ้นจริงๆก็ได้
ครับครับตรงนี้ต้องก็ต้องสังเกตกันดีๆนะฮะต้องลองค่อยๆไป
นะครับ ใช่ ใช่ครับเพราะว่าคือในเรื่องของ New Normal เนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ผมมองว่ามันมีผลต่อธุรกิจค่อนข้างเยอะเลยนะครับสมมุติถ้าบางธุรกิจเนี่ยดำเนิน
อืม
strategy ผิด
ครับ
นะครับก็ไปได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้นะครับ สิ่งที่คน ชอบมากสุดก็คือว่าการสั่งอาหารออนไลน์
ใช่ครับ
ผ่านทาง LINE ผ่าน
คุณเอลองยัง
อะไรครับโอ้ยทุกวันผมบอกเลยว่าทุกวันนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าดังนั้นคือคนเลยมาหันมาที่จะ
<laughs>
อยู่ในวงร่วมวงโคจรตรงนี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแต่คำถามก็คือว่าเฮ้ย
ใช่ครับใช่ครับ
หลังเสร็จแล้ว New Normal ตรงเนี้ยมันจะมีอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า
เออใช่
หรือว่าจะลดน้อยแบบน่าใจหาย
ใช่ใช่ใช่
อย่าลืมนะครับว่า เหตุการณ์พวกนี้นะครับการเกิดขึ้นสูงสุดแล้วคือลดจู่ๆดิ่งลงมาต่ำสุดเนี่ยมันเกิดขึ้นในทุกธุรกิจได้อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับผมแล้วก็ผมก็ค่อนข้างเราสองคนเนี่ยค่อนข้างเชื่อว่านะครับไอ้เหตุการณ์ไวรัสอย่างเงี้ยมันมาเพื่อทดลองเราก่อนผมว่าในอนาคตเดี๋ยวมันก็จะต้องมาอีกครับ
ใช่ ถูก
แล้วนะฮะแล้วตอนนี้ธุรกิจของเราเนี่ยที่ไม่เคยมีบริการใหม่ๆเลยเนี่ยก็ถือว่าได้ทดลองทำบริการใหม่ๆนะฮะถ้าเกิดจบวิกฤตพวกนี้ไปแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องแบ่งรับแบ่งสู้อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละถ้าเกิดคุณจะเป็น
ใช่ อืม
Delivery คุณก็ยังคงต้องมี Delivery อยู่แล้วก็ต้องไปลุยหน้าร้านด้วยนะฮะ
ใช่ ใช่นะครับสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะลองฝ่ายคิดดูนะครับว่ามนุษย์เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเป็นสัตว์สังคม
<laughs> อืม
และสัตว์สังคมอ่ะคือต้องการการเจอกัน
ใช่ครับ
นะครับสิ่งที่ผมพูดวันนี้อาจจะถูกอาจจะผิด
อืม
แน่นอนว่าเพราะมันเป็นเหตุการณ์ในอนาคตที่ไม่มีใครรู้
ใช่ครับ
นะครับแต่อย่างหนึ่งที่เชื่อได้เลยก็คือว่าเรานะครับตัวของเราเนี่ยนะครับเราต้องมนุษย์เราต้องปรับตัวให้เข้ากับตามทุกสถานการณ์ได้
ใช่เราเป็นพวกมนุษย์ที่ปรับตัวได้อยู่แล้ว
ใช่
อ่า
นะครับยังไงก็ตามนะครับขอฝากให้ทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยแล้วกันนะครับ
อ่านะครับก็เดี๋ยวเราฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ
ใช่ครับฝากกด Subscribe นะครับในช่อง YouTube ของเรานะครับพิมพ์คำว่า The Team Training ได้เลยนะครับแล้วก็คือจะขึ้นตัวโลโก้ของเรานะครับแล้วกด Subscribe ช่วยกันกดหน่อยนะครับและนอกจากนั้นนะครับเราจะมีอีกหนึ่งช่องทางก็คือในเรื่องช่องทางของ
ค่ะ
ทาง
ทาง SoundCloud Spotify นะฮะแล้วตอนนี้ก็เป็น Podbean ด้วยนะครับ
ใช่ครับ 3ช่องทางนี้นะครับรับฟังกันได้เลยนะครับจุใจกันแน่นอนนะครับส่วนใน YouTube เนี่ยเราก็จะมีลงไว้เช่นกันแล้วก็จะมี EP พิเศษพิเศษมานำเสนอทุกท่านเพิ่มอีกเหมือนกัน
ใช่แล้วถ้าเกิดเจออยากเจอเราตัวเป็นๆสองคนเห็นหน้ากันชัดๆนะฮะทาง YouTube ได้เลย
ใช่ครับ ได้เลยนะครับ สำหรับนะครับเราสองคนนะครับผมเอวัชรินทร์ครับ
แล้วผมนำสายทัศน์ครับ
ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกับ นะครับ EP หน้ากันนะครับสำหรับวันนี้ The Team Training Podcast เล่าสู่กันฟังในทุกๆเรื่องรอบตัวของคุณเราสองคนก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ